สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันอีกเทื่อแล้วครับกับพี่อาร์ตกับช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel พ้อกันเทื่อใดมือใดเที่ยวใดกะเจอรถต่ำแสนรถถือรถงามมือนี้มีรถรุ่นใดเดี๋ยวให้อาร์ตพาไปเบิ่งกับช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วโดนๆมาพ้อกันเทื่อครับอยากพ้อกันดูๆแล้วครับแต่ว่ามันหายากครับรถต่ำแสนสภาพดีแต่ก่อนอื่นนี่ครับพี่น้องเดือนนี้รถเขามาหลายครับ500คันพี่น้องกับโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99 บอกว่ามาจาก YouTube แฟนเพจลดทันทีครับ 50,000 บาทพี่น้องมาเบิงมีรถตอนเดียวรถคอกรถใส่งานรถกระบะรถ4ประตูมีทุกรุ่นรถเก๋งก็มีรถเก๋งหลายแบบหลายสไตล์เริ่มต้นผ่อนตั้งแต่ 3,000 ฮอด 7-8,000 เด้อพี่น้องมาคันไหนก็ มาเลือกกันได้ทั้งหาสาขาครับกาฬสินธุ์ง่วนเชียงมาแล้วไม่ผิดหวังมามือนี้ พ่อของแปลกอีกแล้วพี่น้องรถคันนี้เด้อทันแทนรถเห็นคนถามเขามาหลายครับ รถซีเขาเอ่นว่ารถซีล้อใหญ่ พี่น้องราคาบอกกันเลย 80,000 บาทพี่น้องคันนี้เด้อ 80,000 บาทพี่น้องได้ยังแน่ 80,000 บาทมาเบิ่งครับพี่น้องเป็นรถประกอบด้วยพี่น้องมีเล่มจดทะเบียนครบต่อทะเบียนให้เรียบร้อยพร้อมโอนครับพี่น้องนี่ครับ เรียบร้อยมาเบิ้ง 80,000 พี่น้องเป็นซีล้อใหญ่แถมตู้เย็นตู้เย็นครับเย็นตู้เย็นเนี่ยเย็นโคตรเดี๋ยวเปิดให้เบิ้งครับตู้เย็นโคตรงามเลยพี่น้อง ตู้เย็นสแตนเลสต่อให้เรียบร้อยนี่โอ้โห เป็นจังใหญ่พี่น้อง โอ้ นี่ครับ โอ้โหเหม็น
โอ้โหเหม็น
อย่างนี้คือเหม็นนะ
ตู้ละ
โอ้โห แถมกิน
เดี๋ยว
โอ้
มันอับซื้อบ่ได้เหม็น
โอ้
อับ
เปิดโดนมาได้ครับพี่น้อง โอ้ ตายตายแต่ว่าใส่ได้นะครับเนี่ยโอ้สงสัยปลาแดกว่ะ
ไม่ได้เปิดขวดไว้เขาแก้ของสวด้ไหม
โอ แกของสดมาก่อนครับโอ้โหโคตรเหม็นเลยพี่น้อง โอ้ แต่ว่าใส่ได้นะครับห้องเย็นนี่ครับโอ้ต่อกับเป็นแสนแล้วครับนี่ซื้อตู้แถมรถพี่น้อง 80,000 บาทนี่ซื้อตู้แถมรถ 80,000 นี่ต่อไม่ก็บ่ได้ได้ตู้พี่น้อง บ่ได้ได้บ่
เขาว่าตั้งแต่ค่าตู้ก็แสนกว่าบาท
ค่าตู้ก็แสนกว่าบาทเหรอพี่น้อง แต่ซื้ออยู่กาฬสินธุ์ก่อนเที่ยง 80,000 บาทนี่เพิ่งเอาทายชัดๆอู้แต่เหม็นเด้อเหม็นเหม็นเหม็น แล้วว่าอู้ยรถแต่ว่ายังงามเลยครับตู้เย็นเด้อเป็นที่ห้องเป็นตู้เย็นแอร์ใส่ได้บ่บุ
ได้
ใส่ได้ครับแอร์หลังใส่ได้เด้อครับพี่น้องได้แต่เย็นบ่เย็นบ่รู้ น้ำย่อยปกๆเขาบอกว่าน้ำย่อยปกๆนี่โอ้ยยังต่อ งามๆมีได้พี่น้องมาเบิ่งภายในงามเลยครับกันนี่ถือว่างามแต่ว่าเป็นรถประกอบด้วยพี่น้องเป็นรถประกอบนี่ครับเป็นรถประกอบเขาเขียนไว้หนา18เรียบร้อยรถจดทะเบียนอุปกรณ์ประกอบพี่น้องว่าแม่นรถห่าง หารถห่างนะรุ่นนี้มี500,000ย้ำอีกเรื่องหนึ่งคือรถประกอบนี่ครับหนา18เขาจดมาเรียบร้อยครับมีเล่มพร้อมใส่ นี่ครับโอ้ยเบิ่งภายในยังเป็นสวดเป็นทรงครับกับเงิน 80,000 บาทอ้าวสตาร์ทเครื่องน้อยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเห็นคนถามหลายครับรถ4 ล้อใหญ่มีบ่มีมาแล้วครับนี่ เองใดเสียงเครื่องครับเปิดหัวได้บ่ นี่เดี๋ยวเปิดหัวให้เบิ่งพี่น้องนี่ รถประกอบด้วยย้ำอีกเทื่อหนึ่งคือรถประกอบพี่น้อง รุ่นโตโยต้าโตโยต้ายังวะ โตโยต้ายังก็บ่เคยขายเทื่อครับ โตโยต้ายังบ่รู้ละแต่ยี่ห้อโตโยต้าเด้อพี่น้อง 4,000 ซีซีนี่เขาเขียนไว้ครับเลขเครื่องตรงนี่หูยพวงมาลัย power ครับ พร้อมใส่ในราคา 80,000 บาทนะพี่น้อง 80,000 ครับผู้ใดสนใจนะอุ้ยงามครับเครื่องดีปะอุ้ยเครื่องดีเยี่ยม พร้อมใส่งานพี่น้องเงิน 80,000 จบมีเล่มให้พร้อมครับอันนี้เล่มนี่ยังอีกเครื่องนึงครับ ข่าวมาเทิร์นครับลูกค้าเป็นแฟนเพจนี่แหละมาเทิร์นนี่เด้อเฮียอาจขายบ่เกินแสนเพิ่นบอกว่าเฮียอาจจะขายเท่าใดบ่เกินแสน 80,000 เปิดอยู่ 80,000 จบนี่เอาลงผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อมีคันเดียวมื้อนี้มาคันเดียวรถต่ำแสนสภาพดีพร้อมใช้งานครับมีตู้เย็นห้องเย็นแอร์เย็นพวงมาลัย power ครบพร้อมใช้สำหรับผู้ใดอยากไปใส่งานเด้อพี่น้อง ซื้อตู้เย็นแถมรถนะโปรโมชั่นเลย โอ้โอเคติดต่อได้ยังไงติดต่อได้ช่องทางเดิมครับ 0 0 8 5 8 8 5 8 4 9 5 หรือว่าติดต่อ เพจกาฬสินธุ์ง่วนเชียงสำนักงานใหญ่ กับทางทักทางไลน์ KNGC 6868ติดต่อได้ชุดของทางนะ มือหนีมาคันแรกก่อนหามีรถสวยรถงามรถต่ำแสนอย่างไรเดี๋ยวนี้อาจจะฝากมารีวิวมือหนีมาฝากไว้ครับกับ รถ6ล้อใหญ่โตโยต้า พร้อมห้องแอร์เย็นราคาเพียง 80,000 บาทอ้าว อย่างใดผู้ใดมักทักได้ด่วนมือนี้กะพอกันก่อนสุดท้ายฝากไว้ครับ กับโปรโมชั่นกาฬสินธุ์ง่วนเชียงทุกสาขาดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99 ฝากไว้นะครับพี่น้องมือนี้ก็กราบลาไปก่อนสวัสดีครับ